สวัสดีจ้า เจอกันกับช่องคนมักเลาะเด้อจ้า มาเก็บเห็ดปวกนำกันนะคะวันนี้เขาป่าบ้านหนองห้างนะคะตำบลหนองห้างอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ไปไปจ้าเก็บเห็ดนำกันจ้า
เอ้ยดอกใหญ่ปัดออกแน่ๆหัวมันนั่น
ติดขี้ตม
เอาเอาเอาเฮ้ยข่อยว่าข่อยถ่ายคลิปบ่ถือค้างเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะพื้นที่เฮามันอันนั้นอยู่ มันอยากคุกเฮาถ่ายจังได๋ก็ได้อุ้ยสะออนหลายค่ะพี่น้องดอกใหญ่ค่ะเต็มตาบัดนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
กิน
ป๊าดดอกนี่ดอกใหญ่โอ้ยปานนี้ได้ค่าน้อยๆเด้อ บ่เป็นหยังไหวเป็นเป็นเสือนำเอาไปเบิดหลายโอ้ขาเพิ่นตัวนี้บ่ได้โอ้ขาเพิ่นโอ้ปานนี้บ่ได้อีกแล้ว
มันขาใหม่
โอ้
ต้องจับมันก่อนจะเหยียบ
นั่นนี่ เด้อเฮ็ดโอ้ยหกแห้งครับพี่น้องค่ะอื้อเอาเลยเอาเลยโอ้ยบังเบิดล่ะเอาเอาเลยมันหกแน่ค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะ
บ่ถือมัน
มันจะหากินบ่ถือขามัน
อืม
นี่โอ้วิดกระตาจะว่าล่ะจนบ่จนบ่วิดกล่องค่ะพี่น้องมันยาวแห้งเลยอ้าวพ่อใส่ซะก่อนเออเอามาแต่พูดบัด
มีดอกจูมนี่
บ่มีดอกโอ้ยปวกกินพูดจะเบิ่งเป็นนูนๆอยู่
อืม
เก็บเก็บเก็บ
ขามันก็
ต้นอื้อหอมหุยๆเลยสิแกงกินแซ่บๆหอมเนาะคือสิบ่มีดอกจูมเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องบานเบิดล่ะแมงก็เจาะล่ะแต่ว่ายังแข็งอยู่ อุ้ย นี่ค่ะ เอาดอก อุ้ยพี่น้องค่ะ เอาบัด <laughs> มีดออก
มันสิเสีย
โอ้มากินไก่ เด้อกระตาข่อยยังว่าง <laughs> ให้ข่อยหัวเลย อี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 กินนี่เลย นี่ละคนหมาน เอากระตาเข้ามาใส่
ได้อยู่
เอาเอาเอา อุ้ย พี่น้องค่ะ กระพูดกระให้ กระบอกผ่อนใส่แน่เนาะให้มันแล้วไป
นอนบ่ได้คนสิมา
โอ้โหเป็นขั้นจ่องเลยครับพี่น้องค่ะบัด อ้าพ่อใหญ่อันนี้จะเป็นผูเป็นผู้เมืองเฮ็ดเรา เต็มกระตาอาหยะ เจ้าคือมาหมานที่เย็น อู้ป่านนี้เพิ่นเก็บบ่ทันเบิดอยู่
หาหากมา
แม่งจ่อเบิดเลย เอามันดึงขึ้นได้อยู่ตัวละตัว นี่เด้ นั่นเอาให้แน่นั่นคานก็ได้ โอ้ย
งูกัด
สูงหลาย เอาใส่ดีๆ